นะคะบอกไม่ได้เพราะอะไรเนี่ยพอบอกว่าจะซื้อรถเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาซื้อ ตามทำยังไง เพราะว่า แม่นิกกี้รู้โลกรู้ พ่อใหญ่บอกว่าแม่ก็เหมือนที่แม่พูดแหละแม่ใหญ่ลำไยพูดแหละว่า เนี่ยคดีก็ต้องปล่อยไปเราใช้สมองทำงานซึ่งบางคนบอกว่าเฮ้ยคุณเอกภพเนี่ยจะไปประชันหน้าจะไปเผชิญจะเอาตำรวจไปไล่เราบอกว่า ถ้าไม่ออกจริงเขาก็ไปแจ้งความนะคะแล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเขาจะไปไล่หรือเขาจะใช้หมายศาลเราบอกไปแล้วนะคะคุณไม่ต้องจุดธูปค่ะเพราะศาลตอนที่อยู่บนศาลน่ะท่านไม่ได้ นั่งดมกลิ่นธูปนะคะท่านจะดูว่าเอกสารหลักฐานของคุณคืออะไร ประมาณนี้
ถามหมดแล้ว กี่คนนะห้าคนห้าคน
ทีนี้เขาก็จะ
มีคน
จุดธูปศาลพระภูมิต้องจุดธูปไงแต่ศาลปกติอะเขาไม่ได้จุดไง
อันนี้
เนี่ยเหรอ
อันนี้ที่วันนี้
ศาลปกติเขาก็ให้สาบานสาบานตนแล้วก็ดู
เขียนไว้ อันนี้ก็แบบวางคร่าวๆเฉยๆแต่สิ่งที่คุยตกลงกันไว้มันมีมากกว่านี้แต่อันนี้มันก็ศาลให้วางกลางๆไง
หลักฐานเอกสารครบถ้วน
ทีนี้ ฝากงานบีเพิ่มได้ไหม
กันบ้านไหม
นะ
บีเพิ่มให้มันออกสื่อบ้างนะไม่ต้องโหนกระแสก็ได้ถ้าพูดรายการมาเดี๋ยวที่มา
เทแต่ว่าทุกคนบอกว่า
นิกกี้ไปกระทืบเยอะแยะ
ไม่ต้องให้แบบแม่นิกกี้รู้นะ
คือผมมองว่าถ้าเกิดว่ามันโพสต์หรือมันไลฟ์อะไรอ่ะมันต้องมีสื่อเชิญ
แม่นิกกี้ห้ามไปบอกใครนะ แต่ว่า มันมีการ
คือซึ่งศาลจะไม่ยุ่ง
ทยอยขนของไปแล้วนะคะ
คือศาลสมมติว่าจะไปบังคับว่าจะต้องไปโหนรายการนั้นรายการนี้หรือนักข่าวมาจะไม่ยุ่งแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่สมมติออกสื่อแล้วสื่อจะเล่นนะเราไปติดต่อนอก
ทยอยขนของไปแล้วเพราะว่าอะไร บางคนก็ทยอยออกไปแล้ว คุณเอกภพมีกล้องไหมคะคุณเอกภพมีกล้องวงจรปิดนะคะสามารถดูได้
คุยกันได้ แต่ต้องเราก็ไม่ติดจะโพสต์รายการสมมติว่ามีรายการเชิญนะอันนั้นศาลถือว่าศาลไม่ยุ่ง
เรื่องนี้ศาลใช้เวลาเป็นปีไหม ก็ต้อง
โอเค
อยู่
ก็ไป
ที่ว่าตารางศาลเป็นยังไงแต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณนั้นแหละ
ตามขอโทษตามรายการต่างๆด้วยนะมันโดนกระทืบทุกรายการเลย
ก็ถ้าเกิดว่ารายการเชิญอ่ะหรือเราติดต่อหลังไมค์กับรายการนั้นรายการนี้ให้เชิญไปก็ได้ก็คือ
อืม
ไปแท็กอะไรเงี้ย
อะไรนะคะ
ก็ใช่ก็คือหมายถึงว่า คือให้ต้นอ้อโพสต์ก่อน
เมื่อกี้ยังชื่อลำไยอยู่เลย
พอโพสต์ปุ๊บคุณต้องหาตามเนี้ยแล้วได้เอาคลิปไปคลิปภาพเคลื่อนไหว
ไม่ คือดิ ลำไยคือเพื่อนของพ่อใหญ่กีตาร์นะคะส่วนดิ
ทั้งหมดข้อมูลพวกเนี้ยเราเอาหลักฐานไปให้รายการนั้นแล้ว
<laughs> โอเค ลืมชื่อตัวเอง
แท็กจะเล่นเนี่ยมาเชิญมาคุยหน่อยว่าเอ้ยเออดีกันแล้วเหรอเกิดอะไรขึ้นทำไม
<laughs> ลำไยโอเค
จริงโหนกระแสมันก็พูดเองได้นะว่าตอนปลายทำรายการคุณนะคุณไม่รับผิดชอบเลยเหรอ
ลำไยเป็นเพื่อนของพ่อใหญ่กีตาร์นะคะ เพื่อนของ
แล้วก็อาจจะแท็กหาหลังไมค์ก็ได้ว่าสนใจจะออกไหม
พ่อใหญ่กีตาร์ เนาะ
คือประเด็นคือศาลนะไม่ยุ่งแต่ถ้าคุณไปคุยตกลงกันเองแล้วเขาจะไปออกเรื่องของคุณไม่เกี่ยวกัน
ถ้า ละครไนของบัวตมเนี่ย จะชื่อพ่อใหญ่ดนตรีเนาะอันนี้คุณเอกภพ
เพราะยังไงคดีนี้มันจบไปตั้งแต่
ลำไย
นี่การโหนกระแสถือว่า
ที่มาที่ไปหมดแล้ว
ลืมชื่อ
มีส่วนทำให้เขาเสียหายไหม
<laughs> ต้องจดไหมไม่ลืมไม่ลืม
นี่
ยังฟ้องได้อยู่
แต่ว่า
เอาแล้วลืมชื่อตัวเอง
มันติดตรงนี้คือโหนกระแสเราจะไปฟ้องเอาผิดทางคดีไม่ได้แต่เราไปร้อง
แล้วเสร็จ พ่อใหญ่ กีตาร์ก็บอกว่า
ในส่วนของ
แม่ใหญ่ลำไย
ควบคุมสื่อได้ว่ายกเลิกส่งจริยธรรมสื่อแต่ในความผิดมันไม่ได้เพราะเหมือนกับเราสมัครใจ
เธออ่ะ ต้องอย่าไปบอกใครเยอะ เพราะว่าเนี่ยมีคนน่ะ
ที่จะให้เขาไปแขวนในรายการแล้ว
เขาชอบลอกเลียนแบบ
ย่อมที่จะต้องรับความเสี่ยงนะใช่ไหมแต่จริยธรรมสื่อ
คือเขาชอบลอกเลียนแบบไง เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเชิญดารา
อีกเรื่องหนึ่งคนละเรื่อง
เชิญนักร้องเชิญคนนู้นคนนี้มา
สื่อต้องเป็นกลางต้องนู่นนี่นั่น
แต่มุมที่พี่บอกจะเข้ากรรมาธิการได้ไหม
คอลเลฟ
เออไม่ได้
ทีนี้
ที่พี่เคยบอกว่าเนี่ยว่าสื่อคุณอย่างนี้ถือว่าได้แล้วใช่ไหม
ใช่ เชิญ
ได้ก็ถือว่าเนี่ยแสดงว่าสื่อคุณไม่กรองไม่
ดารา อะไรอย่างเงี้ยโพสอะไรใหม่อีกแล้ว
รอบคอบ
รอบคอบ
ในสุดท้ายต้องมาขอโทษ
เอกภพโพสอะไรอีกล่ะคะ
ใช่ต้องมาขอโทษเป็นเรื่องเป็นราว
แล้วเขาเสียหายอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ได้
ที่เคยคุยจำได้ไหม
ใช่ใช่เราฟังคำรายการสื่อได้
เออ
อันนี้ง่ายละ
ว่าเนี่ย ใช่ในโหนกระแสเนี่ยคุณก็ต้องรับผิดชอบด้วยประเด็น
แม่ขำอีโมจิโอเคแม่เปลี่ยนชื่อบ่อยจนลืม
คือรายการจะไม่รับผิดชอบอะไรเลยแบบว่าคุณจะเอาคนนั้นคนนี้มาทะเลาะกันนู่นนี่นั่นในที่มันกลั่นกรอง
เออ นี่แหละ หา
เนี่ย
มันไม่ได้เพราะว่าหลายๆครั้งมันเคยเกิดเคสมันมีเคสมันไม่เสียหายหนัก
ใครอีนี่เหรอแป๊บหนึ่งแม่บล็อกก่อน
ใช่ไม่เสียหายนะ
ใช่มันเคยเสียหายหนัก
พี่คนนั้นเขาสู้ทุกคนที่ไม่สู้อ่ะพี่คนนั้นเขาสู้แล้วคนที่ไม่สู้อ่ะ
ใช่ ใช่ เยอะเยอะ
แม่งก็นอนหมอบ
ที่ไปแล้วสุดท้ายโดนโจมตีโดนแขวนโดนอะไรมันกลายเป็นว่าตอนเนี้ยคือรายการโหนกระแสมันเป็นห้องเชือด
อืม
ซึ่งก็เหมือนผู้อาสาเขาก็ไม่ชอบเลยนะ
เออพอพูดว่าไงพูดว่าไง
เขาก็บอกว่าเอะอะไรก็ไปโหนกระแสโหนกระแสจนหนุ่มกรรชัยมันจะเป็นนายกอยู่แล้ว
เออ ลบไปละ เอกภพจะชนะคดีไหมคะ
คือใครจะขอช่วยไปที่นู่นที่นั่นแต่ไม่จำเป็นต้องช่วยหรอกนะแต่ไม่ไปยุ่งหรอกนะ
เอกภพชนะคดีแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่า
อืม นั่นแหละ
ใช่
เราต้องโพสต์พรุ่งนี้เลยป่ะเนี่ย
เอกภพโพสอะไรคะเดี๋ยวแป๊บนึงไปดูเอกภพโพสก่อน
ต้องรอดูว่า
เอกภพก็ขยันโพส
แล้วเรื่องทำโพสต์ประกาศตั้งกันนะหรือดิ
แป๊บนึง
ตกแต่คุยกันแล้วจะโพสต์ยังไงคุยกันแล้วใช่ไหม
คือ guideline ประมาณนี้
อ๋อประมาณนี้นะโอเค
ใช่ก็คือต้นอ้อก็ต้องไปทำสคริปต์ในการจะมาขอโทษ แต่ลักษณะก็คือมันต้องสร้าง story หรือต้นอ้อจะลอกคำพูดทั้งหมดนี้ไปก็แล้วแต่ต้นอ้อ
เดี๋ยวไปดูแป๊บนึง ไปดูก่อนว่าจะได้ นะคะ เพราะว่า ไปดูลูกชายโพสต์ก่อนลูกชายโพสต์อีกอย่างอีก ชีวิต เอ้ยหนอสำนักสำนวนมากลูกชาย ลูกชายสำนักสำนวนมาก คุณมาดูอะไรคะวันนี้คุณมาดูอะไรคะ 3,200 เนี่ยขอโทษนะคะคุณมาเกาะติดชีวิตดิฉันเหรอคะ
ปักหมุดคือแช่ไว้เป็นโพสต์ได้ 30 วันใครเปิดมาต้องเจอก่อนถูกต้อง
คือดิฉันเป็นโฆษกของวงอังกฤษมิวสิกนะคะ ลำไยแฮชแท็กโฆษกของอังกฤษมิวสิกเนาะ ชนะไม่ชนะก็ไม่เป็นไร ตังก็เสียไปแล้วนะคะโฉนดก็เป็นชื่อเราแล้วมีการสอบทุกอย่างแล้วบ้านก็บ้านเราทำเอาอะไรไม่ชนะนะคะ ไม่มีนิทานค่ะเป็นละครคุณธรรมนะคะ นินทาผัวติดการพนันหน่อย ผัวใครอ่ะ ผัวดำหรือผัวด่าง
คือตอนแรกที่ไลฟ์พี่เจเข้าไลฟ์อีกช่องหนึ่งใช่ไหมก่อน
เออ
แล้วทนายรักเป็น
อังกฤษมิวสิกก็มาอังกฤษมิวสิกค่ะ
กำลังดีก็ ฟ้องหมิ่นอ้อมาปั๊มนิ้วมือที่ทองหล่อแล้ว
เขียวไม่ชนะหรอกค่ะ
ก็คล้ายๆพี่กี้แหละมันจะประมาณนี้หมดแหละถูกเอามาหิ้วว่าเป็นคนเลวในรายการอ่ะโดน
เดี๋ยวนะคะ
แต่มันไม่ฟ้องตรงหรือฟ้องตรงเนาะแต่รัก
สู มันละเมิดอีกแล้ว
อืม
นะคะ
ก็ เดี๋ยว
วันที่1 คนอยู่โดนบุกรุกไหม
การเมืองป่ะ โหเยอะการเมืองพ่อฟ้องตรง
ก็มีการแจ้งความนะคะ
การเมืองพ่อฟ้องตรง
คือคุณเอกภพก็ให้ทนาย
ที่ศาลไหนศาล
ศาลลมศักดิ์
แจ้งความนะคะ อยากใส่ใจ
อันนี้ใช้ได้เลยอ่ะอันนี้ หรือไปต่อในคดี
ตอนนี้โดนปิดกั้นเรียบร้อยแล้วนะ
มีผลไหมมีผลประโยชน์ต่อ
มีผลก็คือก็แสดงว่าคือก็อ้างอิงว่าต้นอ้อเคยถูกฟ้องในคดีนี้ที่ศาลนี้ใช่ไหม
คะช่องดิฉัน
เออเออ
คือแต่ว่าต้องสร้างหมายนะ
พฤติกรรม
ต้องขอหมาย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะลงก่อนนะคะเดี๋ยวลงก่อนแล้วขึ้นใหม่เพราะว่ามันปิดกั้นเดี๋ยวลงแป๊บนึงนะคะ
ไป ใช่แล้วก็คือไปอ้างอิง จากไอ้ศาลนู้นแหละว่า
เดี๋ยวลงแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นใหม่แป๊บนึง
มาขอ